คนเริ่มมา เหลือให้ด้วยสองชิ้นนะ
เขาบอกเหลือให้ด้วยสองชิ้นก็จะแบ่งไปให้ แบ่งให้คนถ่ายความจริงจะกินต่ออีกก็ได้
กล้องของมันมาก
นี่จะเห็นรถรถจอดกันนะ อันนี้ก็จะน่าจะเป็นตลาดร้อยปีนะใช่ไหม นะครับก็มีเป็น ร้านริมน้ำนะครับ อันนั้นเป็น ป้ายตลาดหนึ่งร้อยปีนครเสาให้นะครับ ป้ายไม้เล็กๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็น ถนนที่ขนานกับสายน้ำนะครับ มาวันนี้วันศุกร์ร้านก็จะ เงียบๆนิดนึงนะครับ อันนี้ขนมเบื้องยวนผัดไทยห่อไข่ข้าวคลุกกะปิ เจ้าเก่าตลาดหนึ่งร้อยปี นี่กาแฟสด นี่นะครับบรรยากาศ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นร้านคาเฟ่ซูซูแลนด์ อะไรบ้าง หัวเราะอะไร อันนี้ทางลงแม่น้ำป่าสักตลาดร้อยปี อันนี้ครับโอ้ถึงแล้วครับ เกี๊ยวกรอบร้อยปีถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วอุ้ยมีแมวด้วย นี่ครับร้านตลาดร้อยปี เข้าไปนั่งกินในร้าน นั่น นำไปเลย ร้านนี้ราคา
เกี๊ยวกรอบน้ำจิ้มจานเล็กหนึ่งค่ะ แล้วก็ มันมีอะไรนะ
แสงสะท้อนมันบัง อืม
เอาผัดไทยค่ะ เอาผัดไทยค่ะ เส้นเล็กค่ะ เออใส่ถั่วงอกนิดหน่อย
แล้วก็ เปิดแปดโมงถึง บ่ายสองโมงครึ่ง นี่ครับ สั่งราดหน้าเกี๊ยวไว้แล้วนะครับ นี่ครับบรรยากาศในโซนนี้นะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายไปนึกว่าเป็นวัดเสาไห้นะครับทางขวาก็เป็นโบสถ์เปี่ยมพระคุณนะนี่จะเป็น ตึกแถว หนึ่งสองประมาณ สี่ห้องนะครับ นี่ก็มี ถ้าขับรถเข้ามามันก็จะแคบๆหน่อยครับนี่ร้านแถวนี้นะครับ บ้านก็ แบบทรงร้อยปีนะครับ ด้านซ้ายด้านขวาเป็นร้านโรงเหล้านะครับ บางคันก็มาจอดที่หน้าร้านเลยนะครับ แต่ของเรานี่จอดด้านนอกนะครับ อันนี้เป็นเมนูอาหารนะครับ นี่ก็เป็นเมนูอาหาร นี่มาแล้วครับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเกี๊ยวกรอบ นี่ เมนูของเรามาแล้วอันนี้เป็น
มันเป็นเกี๊ยว
ราดหน้า
ร้านหน้าเกี๊ยว
ราดหน้า ราดหน้าเกี๊ยวนะครับ เป็นราดหน้าเกี๊ยว อะไรอย่าง นี่ราดหน้าเกี๊ยวนะครับ ก็จะกินแล้วนะครับ
อ่ะ
อุ๊บ อ๋อ ชิมน้ำก่อนโอ้เยี่ยมเยี่ยมน้ำใสๆนะอันนี้หมู เดี๋ยวลอง อืม อืม หนกดี เอ๊ะลองเกี๊ยว อืมโอ้เด็ดมากเลยคือเกี๊ยวเนี่ย มันเยี่ยมมาก
กรอบใช่ไหม
อืม
มันดูบางๆเนาะ เขาบอกว่ามันบาง
เกี๊ยวนี่แบบกินแบบ หยุดไม่อยู่อ่ะ
ขอชิมบ้างเดี๋ยว
ไม่ได้เดี๋ยว รอคิวของใครของมัน
<laughs> อะไรอะก็ต้องชิม
อืม
หยุดก่อนนะ
นี่ครับกินอยู่ดีๆครับตากล้องทนไม่ไหวต้อง แย่งเกี๊ยวไปกินเลยต้องเข้ากล้อง
อืม
โอ้โหทำหกอีกเสียของเลยโอ้
อืม เออแปลกดีอะ
นั่น
แปลกดี
แย่งแย่งเกี๊ยวผมไปกินเฉยเลยนะอีกนั่น
มันกรอบนะ
นั่นจะหมดอยู่แล้ว
มันเหมือนมันเคี้ยวเลยอะ
บอกแล้วกินแล้วมันหยุดไม่อยู่
อืม เออ
กิน อืม
มันบางจริงอะ
ก็พูดพากไปด้วยเพราะว่าปากไม่ว่าง
นะก็ต้องชิมก่อนถึงจะพากได้อุ้ยมาแล้ว
มามาถ่าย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 นี่ครับนะครับมาแล้ว เกี๊ยว
อืม เกี๊ยว ทอด กรอบ
สงสัยต้องตั้งตั้งกล้องถ่ายแล้ว <laughs> มือไม่ว่าง
ก็อยากจะกินด้วย
อืม นี่ครับได้ผัดไทยมาแล้วนะครับ ผัดไทยมีเกี๊ยวไหม
ผัดไทยไม่มีเกี๊ยวไม่ได้สั่ง
ผัดไทยไม่มีเกี๊ยว อืมแต่ว่ามีเกี๊ยวแยกมานะ
อันนี้เกี๊ยว
ไฮไลท์
ทอดกรอบ
ไฮไลท์อยู่ที่เกี๊ยวจริงๆลองกินได้ว่ามันจะกรึบ อันนี้เป็น original
ซีฟู้ด
โอ้
แค่จับก็กรอบแล้ว
นี่ เป็นไงบ้าง โอ้โหกรอบ
อืม
<laughs> บางและกรอบ
อืม
อีกจิ้มไปใกล้ๆเดี๋ยวหก
เหมือนแป้งขนมอ่ะ
โหกรอบ
กรอบมาก
อร่อยมาก
อืม อืมอ่ะ
บอกเมื่อกี้นี้ จะมืดอันนี้อร่อย
คือหมู
ผัดไทยนะครับ ก็ปกติเป็นคนกินปรุงครับแต่ว่ามานี้ไม่ปรุงเลย กิน ไม่รู้ว่าหิวด้วยแต่แต่อร่อยจริงฮะ ก็เกี๊ยวกรอบร้อยปีนะครับกรอบและบางอร่อยจริงๆครับ
โอเค โต๊ะมันสั่น
เหมือนแป้งนะแป้งโรตี
แต่บางกว่า เหมือนขนมอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เอาให้เจ็ดดู
ฮะ
<laughs> เอาให้เจ็ดดู
อ๋อ ไม่สั่นก็โต๊ะมันสั่น นี่คือเป็นอะไรนะอะไร เอ็ม อาร์ คือให้ฟังเสียงกรอบบรรเทาความเครียดเนี้ย คนเริ่มมา เหลือให้ด้วยสองชิ้นนะ
เขาบอกเหลือให้ด้วยสองชิ้นก็จะแบ่งไปให้ แบ่งให้คนถ่ายความจริงจะกินต่อก็ได้
มันกำมันมาก ไม่เห็นเลยเหรอ ป่ามันเห็นแค่เกี๊ยว กับเสียงความกรอบ
ละลาย
นะ
เมื่อกี้ก็ ค่าเสียหายรวมหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับรู้สึกว่ามี
หน้าตาละ
ผัดไทยราดหน้าเกี๊ยวกรอบ แล้วก็
แบบที่
เป๊ปซี่ น่าจะที่เป็นแพงขึ้นเพราะเป๊ปซี่ <laughs> แต่รวมๆแล้วถูกนะครับโอเคครับสวัสดีครับที่ติดตามชม หรืออาจจะไปต่อก็ได้ไม่แน่ใจ นี่ ไม่ไม่ใช่ตัวตัวนี้เมื่อตัวเมื่อกี้ในห้องน้ำเป็นขาวดำอันนี้ดำขาว นี่ก็ นี่ครับในทางร้อยปีนะครับมีขนมไทย บ้านดนตรีไทยนะครับ ร้านที่เรามากินนะครับร้านเกี๊ยวกรอบฮะ นี่ นะครับมีลอตเตอรี่ หมา นะครับ กินจนอิ่มแล้ว เกี๊ยวเกี๊ยว อืม ความอร่อย หืม
เกี๊ยว
โอ้ยมากฟ้ากินจะหูจักยุด อ๋อมาได้มาได้ก่อมันจะให้หูกินมันกินหูจักยุดแล้วคือบอกออก เป็นการเฮากาป้าไปหาหมอแหมกาเสี่ยงสตางค์แหมรอบนึง เดินเดี๋ยวเดินเดี๋ยวเดินที่มาอยู่เออเมื่อก่อนปิดเทอมเนาะจะไปไว้นะมันนอกนะ
น่าดูเขาห่อ
เปิดข้าวเขาเลย มันไม่ปิดฝา
แป้งเขามีสอง
มันเดินกินทั้งวันอ่ะ คนนานๆมันกินอย่างนั้นเนาะแล้วมันกินแล้วมันรู้จักแบบมันอืดท้องอืดดิปวดท้องถ่ายไม่ออก โอ้ยพาไปหาหมอเสียตังค์ใหญ่ ใหญ่สองเล็กหนึ่ง พอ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 
ก็ฝีมือ
พี่ซื้อเลขอะไรไป เมื่อกี้ซื้อเลขอะไรไป
หกศูนย์กับแปดศูนย์คราวที่เราออกเก้าศูนย์ ต้องซื้ออะไรเพิ่มแล้วล่ะ มืออาชีพ มันบางมากเลยนะ
อืม
แผ่นเดียว แต่มันเขามีสองสีสีส้มกับสีสีเหลือง
อืม
อาจจะอันนึงไว้ทำราดหน้าหรือเปล่าอันนึงไว้ทำเกี๊ยวอันนี้เดา
โอ้แต่แบบ หอก ทำเกี๊ยวแบบเซียนมากเลย
อืม
นึกถึงตอนเราทำเกี๊ยวแต่แบบเราทำนาน
ถูกต้องนะจ๊ะ
อืม
ถูกต้องจ้ะ มีกำลังมาแต่ว่าเด้อแต่ที่มาเสิร์ฟนะ
อ่ามืออาชีพมาก
อืม
นี่นะครับก็สภาพ ภายในนะครับ ของเราก็ ของเราจอดข้างนอกนะครับเดินมานิดนึง อันนี้ร้านข้างๆครับ เรื่องยวน อันนี้เรากำลังเดินไปที่รถเรานะครับ แต่ว่าถ้าเป็นพวกวัน <coughs> เสาร์อาทิตย์นี้จะต้อง
น่าจะคนเยอะ
เดินไปข้างนอกนะครับเอ้ยจอดรถไปข้างนอกนะครับ วัน <coughs> นี่เราก็มาวันศุกร์นะครับ นู่นครับเรือเสาไฟเรือสุพรรณหงส์ อัตลักษณ์ท้องถิ่นนี่ก็คือประเพณีแข่งเรือประจำปีไงแหม
อืมลองไปดูไหม
ดูแล้วถ่ายแล้ว ครับก็สายน้ำและแม่น้ำแห่งนี้นะครับก็คือ แม่น้ำ ป่าสักนะครับ ที่โค้งมาจากทางนู้นครับก็ ขอสวัสดีนะครับ ขอความโชคดีมีชัย จงแก่ ผมและทุกท่านนะครับสวัสดีครับ